สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ ความโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไร มาให้ไพ่ของแม่หมอสำหรับนี้ช่วยบอกนะคะ มาเช็คพลังงานของคุณจากไพ่เลยแล้วกันนะ มาเช็คพลังงานของคุณจากไพ่สักสามใบนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอแวบดูก่อน แปดถ้วยกับ The Sun โอ้กำลังมุ่งหน้าสู่ความโชคดีจริงๆ ในตอนนี้คุณไม่เอาละอะไรเรื่องที่มันไม่ดีอ่ะ ฉันต้องการความโชคดี นี่คือความปรารถนา นี่คือการส่งสัญญาณให้กับจักรวาล ส่งสัญญาณให้กับเบื้องบน ส่งสัญญาณให้กับสิ่งใดก็ตามที่จะนำความโชคดีมาให้กับคุณ คุณได้ ก้าวเข้าสู่เส้นทางความโชคดีแล้วนะ The World ใช่เลย พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ คุณโชคดีแน่นอน อ่ะจริงๆ คุณโชคดีแน่นอน คุณประสบความสำเร็จในชีวิต มี The Sun มี The World ขึ้นมาในพลังงาน เอ่อ ของคุณเนี่ยนะ แล้วก็ก้าวไม้เท้า การโชคดีของคุณเกิดจากความพยายาม อู้ อีกทีไหม <laughs> อีกทีไหม The Sun The Sun The Sun The World ก้าวไม้เท้าบอกว่าสิ่งที่ความโชคดีเนี่ยที่เกิดขึ้นกับคุณเกิดจากความพยายาม เกิดจากความอดทน เกิดจากการพัฒนา เกิดจาก พละกำลังทั้งแรงกายแรงใจของคุณ คุณทำให้เกิดความโชคดีนี้ ไม่ใช่สิ่งที่มันบังเอิญ ไม่ใช่สิ่งที่ปุบปับฉับพลันว่าฉันจะโชคดีเลย คุณมีภาชนะที่ถึงพร้อม กับความโชคดี แม่หมอขอ ยินดี ยินดีกับคุณด้วยนะคะสำหรับพลังงานในวันนี้ขอให้คุณรับ ความโชคดีที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณในทุกช่องทาง The Wheel of Fortune คุณขนลุกเลย มันคือ มันคือช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่คุณจะได้รับความโชคดีในครั้งนี้นะคะ โอเค รู้ว่าความโชคดีของคุณเนี่ยจะเข้ามาในหลายช่องทางมากๆเลย แต่ก็ให้ไพ่ช่วยเป็นไกด์แล้วกันนะ ว่าความโชคดีที่คุณจะเห็นเป็นรูปธรรมที่เด่นชัดมากๆเลยเนี่ย คือเรื่องอะไร มาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ ห้าดาบ เด็กถือไม้เท้า Temperance The Wheel of Fortune ความโชคดีที่เกิดขึ้นกับคุณอ่ะ ผ่านการตัดสินใจ ผ่านการทะเลาะกับตัวเองมาแล้ว ผ่านช่วงเวลาที่ ที่เรียกได้ว่ายากลำบากอ่ะ ผ่านช่วงเวลาของความเสียใจอ่ะ คุณไม่คิดหรอกนะว่าชีวิตของคุณจะเจอความโชคดี แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณเพิ่งเจอเหตุการณ์ที่ อืม เป็นความ toxic <laughs> เหตุการณ์ที่เป็นความ toxic ในชีวิต คุณเจอความรักที่ไม่โอเค ทะเลาะกับคนรัก เอ่อ มีประเด็นกับคนรัก ไม่ว่าจะมีประเด็นน้อยประเด็นเยอะประเด็นมากกลางอะไรขนาดขนาดไหนก็แล้วแต่แต่สิ่งที่คุณผ่านมาเนี่ยคุณเจ็บมากๆอ่ะ มันเจ็บลึกๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าเป็นจุด จุดเปลี่ยน ที่ทำให้คุณหันกลับมามีกำลังอีกครั้งหนึ่ง บางคนต้องเจ็บก่อนถึงจะตื่น ต้องเจ็บก่อนถึงจะรู้ตัว ต้องเจ็บก่อนถึงจะได้สติ แล้วคุณว่าเป็นเช่นนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่าไม่เอาชีวิตแบบนี้ไม่เอาละ ความรู้สึกแบบนี้ไม่เอาละ ไม่ว่าคุณจะยังอยู่กับคนรัก หรือสถานการณ์ของคุณอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่านะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาในที่ทำงาน มีปัญหากับคนในที่ทำงาน มีปัญหากับคนในครอบครัว มีปัญหากับคนรักใดๆก็ตาม ไม่ว่าคุณจะตัดออกมาจากเขาแล้ว หรือยังอยู่กับเขา คุณก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ เป็นคนที่มีความสุขได้ในสถานการณ์นี้ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณ balance ตัวเอง คุณปรับสมดุล คุณฉลาด คุณฉลาด คุณฉลาดที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณฉลาดที่จะไม่เอาและอะไร toxic คุณไม่เอาคุณเบื่อ บางคนจะชอบอะไรที่มัน toxic โดยที่ไม่รู้ตัวนะ แต่คุณเบื่อ เอ่อ แม่หมอขอ ขอเอ่ยกับ เอ่อ มี มี มีเพื่อนท่านหนึ่งเนาะ ท่านคอมเมนต์มา แม่ แม่หมอไม่แน่ใจว่าคลิปล่าสุดที่ ที่แม่หมอลงไปแล้วอะนะ วัน วันก่อนมั้ง ไม่แน่ใจนะคะ เอ่อ แม่หมอพูดอะไรก็ไม่รู้ ทุกครั้งที่แม่หมอทำคลิป แม่หมอจะ จะจำไม่ได้หรอกนะ ว่าแม่หมอพูดอะไรไปบ้าง อันนี้ต้องขออภัย เพราะว่าแม่หมอจะไปตาม ตามสัญชาตญาณ ตามหน้าไพ่ส่งออกมาเป็นสัญชาตญาณให้ ให้โยงเป็นเรื่องราว เขาบอกว่าให้อ่านตามหน้าไพ่เถอะ มือที่สามก็มี ก็ อย่าว่ามือที่สาม มือที่สามก็มีหัวใจค่ะว่าอย่างนี้ แม่หมอต้องขออภัยจริงๆว่า เท่าที่มาทบทวนแต่ก็ไม่ได้ไปฟังนะ ไม่ได้ย้อนกลับไปฟังนะ แม่หมอจะบอกเสมอว่าถ้ามีความรักสามเศร้าเนี่ย ไม่ว่าใคร แม่หมอไม่ได้ว่าใครถูกใครผิดใครอะไรยังไง เพราะทุกคนต่างมีเหตุผล แต่คนที่อยู่ในวัฏจักรของรักสามเศร้าอ่ะ มันจะเกิดทุกข์ มันจะเกิดทุกข์ มันจะเป็นประเด็นของความทุกข์ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณถูก คนที่เขาเป็นมือหนึ่ง เขาก็จะรู้สึกว่าเขาถูก คนที่เป็นมือสามก็จะรู้สึกว่าเขาถูก ทุกคนต่างมองว่าตัวเองถูกอ่ะ ดังนั้นอย่าตำหนิแม่หมอว่า คนที่เป็นมือที่สามก็มีหัวใจแม่หมออย่าพูดแบบนี้ให้อ่านตามหน้าไพ่ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย เออ จริงๆแล้วถ้าจะให้อ่านตามหน้าไพ่ไม่ใช่ช่องนี้แน่นอน ไม่ใช่ช่องของแม่หมอบอกเลย แม่หมอจะเป็นเพื่อนของพวกคุณ ถ้า ถ้าเกิดว่าคุณยังรู้สึกว่าแม่หมอพูดในลักษณะของเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามเนี่ย ก็คง เราก็คงไม่ใช่เพื่อนที่ดีต่อกัน <laughs> จริงๆแม่หมอไม่อยากที่จะเป็นแบบนี้นะ แต่ แม่หมอเข้าใจความรู้สึกไม่ว่าจะเป็น คนที่ถูกหักหลังหรือเป็นคนที่มาทีหลังใดๆก็ตามแม่หมอเข้าใจว่าทุกคนทุกฝ่ายทุกหมดเลยแม้กระทั่งคนกลางเขาก็ทุกข์แม่หมอบอกเสมอว่าก็ทุกข์ทั้งหมดทุกหมดถ้าอยู่ในวัฏจักรนี้และเจ้าของคลิปนี้แม่แม่หมอไม่รู้ว่าคุณอยู่ในฝ่ายไหนใดๆก็ตามแต่คุณเลือกที่จะไม่เอาแล้ว คุณเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองไม่ว่าคุณจะถูกหรือผิดหรือใครจะถูกหรือใครจะผิดใดๆก็ตาม คุณเลือกที่จะพาตัวเองไปสู่ความโชคดี สิ่งที่มีค่า สิ่งที่ล้ำค่าของคุณมันกำลังจะเกิดขึ้น อันนี้ต้องวิเคราะห์จากคำพูดหรือจากการที่แม่หมออ่านคลิปที่พยายามที่จะเป็นเพื่อนกับพวกคุณในทุกๆคนเลย ทุกคนมีมีการผิดพลาด ทุกคนมีข้อผิดพลาด ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด แม่หมอเชื่อแบบนั้น ทุกคนมีมีการผิดพลาด และไม่มีใครที่จะนำคุณออกจากวัฏจักรความผิดพลาดนั้นได้นอกจากตัวของคุณ ไม่มีใครตำหนิหรือด้อยค่าคุณได้นอกจากตัวของคุณเอง น่าจะเป็นเพื่อนใหม่ น่าจะเป็นคนที่เข้ามาใหม่ๆ ที่เพิ่งเห็นแม่หมอมากกว่า ที่จะก็เลยแบบแอนตี้นิดนึงว่าแม่หมอไปว่า เออแม่หมอไม่ได้ว่า ไม่รู้นะ ต้องขออภัยด้วยแม่หมอก็ไม่รู้นะ แต่แม่หมอไม่อยากให้พวกคุณทุกข์ไม่ว่าพวกคุณจะเป็นมือที่สามหรือพวกคุณจะเป็นมือที่หนึ่ง หรือมือที่สองมือกลางเนี่ย อย่าทำปัญหาแม่หมอบอกเสมอว่าอย่าอย่าสร้างเพราะมันจะทุกข์ให้คุณวิเคราะห์ไตร่ตรองให้ดีเพราะมันจะเกิดทุกข์เพราะมันมีไพ่สามดาบอะไพ่สามดาบคือคือการที่เราถูกหักหลังหรือความรักที่สามเศร้าอะไรแบบนี้ มันมันก็เป็นประเด็นแบบนั้น แต่ถ้าไม่ใช่ประเด็นแบบนั้น มันก็เกี่ยวกับเรื่องที่เราแบบว่าเสียใจจากคนรักอาจจะเป็นญาติเราคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาเขาทำให้เราเสียใจอะไรเงี้ยก็ได้นะ ได้หมดเลยแต่แล้วแต่สัญชาตญาณของแม่หมอจะเข้ามาว่ามันเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองบางทีไพ่สามดาบเกิดขึ้นก็ไม่ใช่เกี่ยวกับความรักไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวอะไรเลยจริงๆแม่หมอไม่ค่อยอยากอ่านพลังงานชู้สาวเพราะเพราะว่าพลังงานช่องความรักของแม่หมอก็จะมีช่องความรักต่างหากแต่ถ้าในกรณีที่ช่องความความพลังงานความรักในเรื่องของแบบเนี้ยเข้ามาด้วยเนี่ยแม่หมอก็จะต้องอ่าน มันเป็นสัญชาตญาณมันเป็นเซนส์หรือหรือแม่หมอจะเรียกว่า บางคนก็จะเข้าใจว่าเป็นการสื่อสารผ่านผ่านผ่านจิตเออเป็นการสื่อสารผ่านจิตนะคะต้องเข้าใจหน้าไพ่เป็นแค่ไกด์นำทางให้แม่หมอได้รับรู้เรื่องราวของพวกคุณอันนี้บอกไว้สำหรับเพื่อนใหม่ บอกไว้สำหรับเพื่อนใหม่ว่า ว่าสั่งให้แม่หมออ่านตามหน้าไพ่เถอะคุณสั่งไม่ได้เพราะแม่หมออ่านไม่ได้ แม่หมอจะทำตามคุณก็ได้แต่แม่หมอทำไม่ได้ มันอ่านมันไม่ไปมันไม่ใช่มันไม่ใช่แม่หมอนะ โอ้ กระเด็นปิวเลยล่ะคืออะไร ปิวเลยเมื่อกี้ถ้าใครสังเกตอะ The World The World อ่าขอตีระฆังให้เพื่อนแท้ของแม่หมอขอตีระฆังให้เจ้าของคลิปนี้ เพราะคุณจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้ด้วย The Tower เร็วๆนี้เกิดเกิดด้วยแบบ คุณตัดสินใจอะไรได้แบบไวเลยเออจริงๆออกดีกว่าไม่เอาดีกว่าล้มพออะไรอย่างเงี้ย The Hierophant คุณอยู่ในศีลธรรมอันดีงามคุณรู้สึกว่าศีลธรรมอันดีงามนำพาคุณให้มีความสุขได้ อืมช่วงนี้เป็นแบบนั้นจริงๆนะอืมช่วงนี้เป็นแบบนั้นจริงๆพลังงานของคนที่มีความรักที่มันไม่โอเคอะ ราชินีถือเหรียญ ถ้าคุณออกจากพลังงาน toxic อะคุณเข้าใจไหมแม่หมอจะบอกก่อนไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามที่มันดึงคุณเข้าไปสู่สภาวะการตกโฟไม่ว่าคุณจะมีรักสามเศร้าหรือไม่ว่าคุณจะทะเลาะกับคนในคนรักคุณคนในองค์กรคุณหรืออะไรก็ตามนี่คือพลังงานการตกโฟ ถึงคุณจะถูก คุณรู้สึกว่าฉันถูก ฉันถูก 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 อะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณยังเหนื่อยอยู่ ถ้าคุณยังทุกข์อยู่ ถ้าคุณยังอึดอัดหายใจไม่โล่ง หายใจไม่คล่อง มัน มันน่าอึดอัดอย่างเงี้ย แสดงว่ามันผิดทางนะคะ มันผิดทาง ดังนั้นตอนนี้เจ้าของคลิปอาจจะรู้แล้วล่ะว่า เออ แล้วเราจะไปอยู่ทำไมอ่ะ เรามีข้ออ้างของ ของในใจของเราว่าเรารัก เรา เราถูก เรารัก หรืออะไรก็ตามนะ เราทุกข์ไหม เราเอาเพียงแค่เศษเสี้ยวของความรู้สึกที่เรามาต้านตัวเองไว้ ทั้งๆที่ตัวของพวกคุณทุกๆคนน่ะ มีสัญญาณ เขาส่งสัญญาณผ่านความรู้สึกมาให้กับคุณแล้วว่า มันไม่โอเค มันไม่มีความสุข มันไม่ มันไม่โฟเลยอ่ะ เออ แทนที่จะไปมีความสุขในเรื่องอื่นๆ แทนที่จะแบบใช้ชีวิตล้านลาแบบในเรื่องอื่นๆ ให้มันมี power มากขึ้น มันกลับมาติดกับเรื่องตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ดังนั้นหลังจากนี้ต่อไปไม่ว่าคุณจะเคลียร์พลังงานของตัวเองได้ขนาดไหนก็ตาม แต่คุณจะต้องเคลียร์ให้อยู่ในจุดที่มีความสุขที่สุด ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ ทำให้สถานการณ์ที่คุณเจอเนี่ยเป็นในรูปแบบไหน คุณจะปิดจ็อบสถานการณ์นั้นแบบไหนก็ตาม แม่หมอไม่ ไม่ fix เพราะมันเป็น free will ของพวกคุณ แต่สิ่งที่ไพ่ออกมาคุณจะต้อง fix ความรู้สึกของตัวเอง จะต้องไปเน้นเลยในเรื่องความรู้สึกของตัวคุณ ว่าให้คุณมีความรู้สึกดีๆ เลิกที่จะทุกข์ เลิกที่จะทะเลาะ เลิกที่จะเครียด เลิกที่จะมีประเด็น คุณออกได้ก่อน คุณ คุณสบายก่อน คุณมีความสุขก่อน คุณชนะ คนที่มาอยู่ออกนอกประเด็นเนี่ยจากการทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรกันเกิดขึ้นเนี่ยนะ เพราะมันมีไพ่ห้าดาบ ออกได้ก่อนมีความสุขก่อน เก็บความสุขได้ก่อน อย่าไปคิดว่าเราถูกเราผิด อย่าไปคิดว่าเราเป็นเหยื่อ อย่าไปคิดอะไรทั้งสิ้น การที่เราคิดแบบไหนเราเป็นแบบนั้น ความคิดของเรานำ ถ้าแม่หมอบอกว่าถ้ามันมีอาหารที่มาอยู่ตรงหน้า มันหมายถึงสิ่งที่คนอื่นส่งมาให้คุณน่ะไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามที่สิ่งที่เขาส่งมาให้คุณ คำด่าทอ คำว่ากล่าวหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณไม่รับ คุณจะไม่ได้รับพิษในตรงนั้น ไม่รู้ว่าใช่คลิปที่แล้วหรือเปล่าที่แม่หมอบอกแบบนี้นะคะ ก็หลังจากนี้ต่อไปไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะ เป็นอะไรใครก็ตามเป็นฟรีวิลของพวกคุณ คุณต้องตัดสินใจให้ตัวเองมีความสุขให้ได้ จะด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็ตาม คุณจะต้องตัดสินใจให้คุณมีความสุขให้ได้ The Hierophant เป็นไพ่ของครูบาอาจารย์ เป็นไพ่ของศีลธรรมมันดีงาม ความดีจะนำพาให้คุณเดินออกจากความทุกข์ได้ นี่แหละคือเหตุปัจจัยที่นักปราชญ์ศาสดาต่างๆสอนเราเสมอๆ ไม่ใช่อารมณ์และกิเลส ถ้าเรายังเชื่อมั่นในอารมณ์และกิเลสของเราว่าฉันต้องต้องถูก ฉันจะต้องยึดตรงนี้ ฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วคุณทุกข์หรือเปล่าให้คุณถามตัวเอง ถ้าคุณยังทุกข์อยู่แสดงว่าภาชนะของคุณยังไม่ถึงพร้อม ดังนั้นเจ้าของคลิปเนี้ย คุณจะต้องเคลียร์ภาชนะของตัวเองได้แล้ว เพราะโอกาสดีๆอยู่ตรงหน้าคุณ ความโชคดีต่างๆอยู่ตรงหน้าคุณ ถ้าคุณคิดว่าที่ผ่านมาเรารู้สึกแย่จังเลย หุ้ยทำไมฉันดวงตกอย่างนี้ ทำไมฉันโชคไม่ดี ให้รู้ไว้เลยว่าหลังจากที่คุณรู้สึกแบบนั้นนะ ให้ตัดไป คุณจะได้โชค แต่คุณต้องตื่นก่อนนะ ต้องตื่นก่อน คุณอาจจะรู้สึกไอ้ตรงนั้นก็ไม่ดี ตรงนี้ก็ติดขัด โอ้มันโชคไม่ดี มันเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรต่างๆนานามากมาย เคลียร์ว่าเออจบแล้วนะ เธอพอแล้วนะ บอกตัวเองเลยนะ ไอ้เรื่องแบบนี้พอแล้วไม่เอาแล้ว หลังจากนี้ฉันจะโชคดี โดยการอัพพลังงานของตัวเอง ไวเบชั่นของตัวเอง เสพแต่สิ่งที่มันจรรโลงใจ ทำให้จิตเบิกบาน อะไรก็ได้ที่ทำให้จิตของคุณเบิกบาน และเป็นการเบิกบานที่ถาวรด้วย ก่อนที่จะไปเบิกบานเราต้องเคลียร์พลังงานลบก่อนเหมือนการย้อมผม เราต้องสระผมให้สะอาด เราถึงจะย้อมผมติด ตัวเราก็เหมือนกัน ความโชคดีจะเข้ามาเราต้องเคลียร์พลังงานลบให้หมด แล้วเราจะรับความโชคดีมัน มันจะเป็นเนื้อเดียวกับเราเลย และที่สำคัญ คุณจะมีความสุขดังเศรษฐี ความโชคดีของคุณอ่ะ คุณจะมีความสุขแบบเศรษฐีอ่ะ คุณจะเลิกที่จะแบบมาโฟกัสเรื่องความรัก มาโฟกัสเรื่องการทะเลาะกับใคร ประเด็นกับใคร ฉันเงินอย่างเดียว ฉัน ฉันเงินอย่างเดียว เพราะเงินคุณไม่ได้โลภนะ บางคนแบบไม่หมอจะเป็นเงินอะไร เงินทำให้คุณมีความสบายใจ คนรักไม่ดี เงินก็ไม่คล่อง แถมไปใหญ่เลย ถ้าคนรักไม่ดี แต่ว่าเงินเราดี เงินเราคล่อง เราก็โอเค ฉันมีเวลาให้ตัวเอง ไปซื้อของเป็นของขวัญให้กับตัวเอง อยากทำอะไรก็ทำไปเข้าคอร์สตรงนั้น ไปเอ่อเรียนโยคะ เอ่อ ไปอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็อยู่กับความสุข อยู่กับความมั่งคั่ง คุณจะได้แบบนั้น คุณเชื่อไหมว่ามันจะเป็น บางคนไทยจะชอบเรียกว่าทุกขลาภ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณตื่น ความเสียใจต่างๆนานามากมายเนี่ยทำให้คุณตื่น ทำให้คุณตื่น ทำให้คุณได้รู้ตัว การตื่นคือการรู้ตัว ได้กลับมาได้สติอีกครั้งว่า เฮ้ย เราทำเพื่อคนอื่น เรากำลังไปทุกข์เพราะคนอื่น เราก็นู่นนี่นั่น อบกอดตัวเองดีกว่า รักตัวเองดีกว่า ความสุขของตัวเองคืออะไร เจ้าของคลิปวันนี้ความสุขคือความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์คุณจะได้เป็นราชาถือเหรียญ เศรษฐี รับไหม ต้องรับ แน่นอนคุณต้องรับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสถานะไหน คุณจะเป็นใครในสังคม คุณจะเป็น คุณจะเป็นเพศหญิง เพศชาย เพศที่สาม หรือใดๆก็ตามอ่ะ คุณหลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้หรอก ถ้าคุณยิ่งรังเกียจ คุณยิ่งมีความทุกข์เพราะเรื่องนี้ ดังนั้น คุณจะได้ในสิ่งนี้ เพราะคุณไม่ได้รังเกียจ คุณเห็นสิ่ง คุณ พอคุณเห็นตัวเองมีค่าปุ๊บ เงินจะเข้ามา เพราะคนอื่นก็จะเห็นสิ่งที่มีค่าของคุณด้วย นี่คือความโชคดีที่สุดของคุณ ที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ แล้วมาดูซิ อีกสักสามใบนะคะ The Empress ไม่ต้องห่วงเลย ทั้งโชคดีทั้งวาสนาบารมีมาแบบจัดเต็มจัดหนัก The Sun The World The Empress ราชาถือเหรียญเนี่ย จุด จุดของคนที่มีโชคที่สุด คนที่มีบารมีเต็มที่สุด อะไรก็ มาทำอะไรคุณไม่ได้หรอก คุณจะเชิด คุณจะแบบ เขาเรียกตัวพ่อตัวแม่ของคุณเลยอะ เออ ไม่มีอะไร ไม่มีใครมาทำให้จิตใจของคุณพังทลายได้อีกแล้ว ไม่มี Seven of Swords แล้วก็ King ถือดาบ เดี๋ยวขอขยาย Seven of Swords นะ เจ็ดดาบนะ เจ็ดดาบเป็นเก้าไม้เท้า คิดเหรอว่าเรื่องนี้จะไม่เคยเจอมาก่อน คุณบอกแบบนั้น คิดเหรอว่าเรื่องนี้ฉันจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับฉันอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้มันเจอมาเยอะแล้ว คุณเจอมาเยอะแล้ว คุณเจอคนที่เป็นลักษณะนี้อ่ะ เขาเรียกว่าสาเหตุปัจจัยสถานะต่างๆที่สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณมันบ่อย มันบ่อยแล้ว เบื่อแล้ว อืม บ่อยจนเบื่อแล้ว ตื่นดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่วนลูปกับ กับสถานการณ์อย่างนี้ดีกว่า แต่สำหรับ The Hermit The Hermit อะอยู่คนเดียวก็ไม่เสียหายหรอก ถึงแม้เขาจะอยู่ด้วย ถึงแม้คนคนนั้นยังอยู่ตรงหน้าเรา คนที่มีประเด็นในที่ทำงานหรืออะไรเงี้ย แต่เราหันกลับมาทบทวนตัวเอง The Hermit อะ คุณเนี่ย คุณจะมีเวลาได้อยู่กับตัวเอง มีเวลาได้ทบทวนตัวเอง มีเวลาที่จะไม่ต้องมานั่งแล้วว่าเขาจะพูดกับเรายังไงนะ เขาจะไปทำอะไรนะ เขาจะไปทำไม่ดีหรือเปล่า เขาจะหักหลังเราหรือเปล่า ไม่เลย คุณจะไม่ได้สนใจใยดีอะไรตรงนั้น แล้วคุณจะหันมาทบทวนตัวเอง แล้วก็ศึกษาตัวเองมากขึ้น ตัวเองอยากไปเรียนโยคะ ตัวเองอยากไปเรียนว่ายน้ำ ตัวเองอยากไปเรียนอะไร คือหาเวลาปรนเปรอตัวเองได้ คุณมีทรัพย์ บางคนบอกว่า เฮ้ย ยังไงแม่หมอฉันยังไม่มี แต่คุณจะได้ทรัพย์ เพื่อมาเกื้อหนุนความสุขของคุณ นี่แหละคือความโชคดีของเจ้าของคลิป นี่แหละคือความโชคดีของคุณ นี่แหละคือความโชคดีของคุณ ไม่ว่าคุณจะ เป็นใคร อย่างที่บอกไป ถ้าคุณเบื่อกับสถานการณ์นี้ ถ้าคุณเบื่อกับ อะไรที่มันวนลูปอยู่แบบนี้ โดยที่ออกจากสภาวะนี้ไม่ได้อะนะ แสดงว่าคุณเริ่มรู้ตัว คุณเริ่มตื่น ดังนั้นการตื่นของคุณจะต้องเป็นการตื่นที่แบบสดใส พาตัวเองเข้าหาความสุข หาความสุข เลิก เลิกไปว้องแว้งเวาะแวะ โวยวายอะไรทั้งสิ้นเลย รักตัวเองให้มากๆ แล้วคุณจะได้เงิน คุณจะได้ เอ่อ ความ ความ เอ่อ เขาเรียกอะไร The Empress อะ คือราชินี จักรพรรดินีอะ ไม่ใช่ราชินีนะ เขาเป็นจักรพรรดินี The Empress คือจักรพรรดินี คือจุดที่ คือใหญ่สุด ดีสุด เลิศสุด เอ่อ เชิด อะไรแบบนี้ แล้วก็ใช้จ่าย หาสิ่งที่มีค่ากับตัวเอง อย่าไม่ได้ ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย คุณจะเลือกใช้ในสิ่งที่ตัวคุณมีความสุข นี่แหละคือตัวคุณ นี่แหละคือความโชคดีของคุณ คุณ คุณเคยไหมว่า อยากมีอยากมีเงิน อยากมีความพร้อม แล้วเราจะอยากไปเที่ยวตรงนั้น เราอยากจะไปตรงนี้เคยไหมเคยไหมนั่นแหละคุณจะได้ คุณจะพร้อมไม่รู้ คุณก็แบบมีความรู้สึกเฮ้ยมันมาได้ยังไงไม่รู้แม่หมอแม่หมอจะบอกให้นะถ้าวันหนึ่งอีกวันสองวันหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณแบบว่าหรือเกิดขึ้นแล้วกับคุณนะคุณบอกว่าอยู่ดีๆก็มาได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เกิดจากคุณเปลี่ยน vibration ไม่อยู่ดีๆก็มา แต่เกิดกับการที่คุณเปลี่ยน vibration vibration คือความรู้สึกคืออารมณ์ของคุณ อารมณ์ดีนำความโชคดีมาให้ และคุณทำตัวเองแบบให้มีความสุข เห็นตัวเองแบบขอบคุณได้เสมออะรู้สึกคือหมดในช่วงของการแบบด้อยค่าตัวเองแล้วเงี้ย คือขอบคุณตัวเองได้เสมอเลย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณฉันโชคดีจังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนคุณฟินกับความโชคดีอะแล้วสิ่งนี้แหละจะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะก็สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ